สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาลองชีสแต่ละชนิดกันนะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้าง ชีสตัวแรกที่เราจะลองวันนี้นะคะ ก็เป็น Brie from France จากฝรั่งเศส กินจืดๆ ดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง ทุกคน มันจะเหนียวเหนียวหน่อยนึง ตรงกลางมันจะนุ่มๆเหนียวๆ ส่วนข้างนอกมันจะเหมือนเป็นกรอบที่เป็นแบบยางๆแบบ แต่ว่าตรงกลางมันจะแบบนมๆ จะได้กลิ่นนมๆนะคะ โอเคค่ะ ชีสต่อไปนะคะ เราจะเอาเป็นฟอนทอล
Three. If you open from there.
แรกๆมันขม เป็นรสชาติงงๆมากเลยอ่ะ มันขมแล้วมันก็หวาน แล้วจากนั้นมันก็เริ่มขมอีก เดี๋ยวลองดูอีกที
A few moments later.
ชีสกับแครกเกอร์ อร่อยกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ อันที่แล้วอร่อยกว่า อันนี้ก็อร่อย แต่มันมีความเอ๊ะบางอย่าง คืออันเมื่อกี้รู้สึกว่ามันมีความหวานกว่า แล้วเราเป็นคนติดหวานไง อันนี้มันหวานน้อยกว่า แต่ texture มันนุ่มกว่า อันนี้นะคะก็จะเป็น cottage cheese แบบครีม ข้างในก็เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวลองครีมเปล่าๆก่อน ตัวนี้จะเค็มนะคะ เค็มนำเลย เหมือนกินเกลือ ก็ไม่ได้เค็มขนาดนั้น แต่ก็คือเหมือนปรุงใส่เกลือ ชีสตัวนี้มันไม่ค่อยกลบกลิ่นโรสแมรี่ของแครกเกอร์เท่าไหร่ ยังได้กลิ่นของแครกเกอร์แบบชัดชัดมากอะ กลิ่นชีสหายไปหมดเลยอะ คือมันมีรสชาติเค็มๆอยู่ในนั้น แต่ว่าแจมมันไปกลบกลิ่นโรสแมรี่หมด แต่ว่าเอาเป็นว่าตัวนี้นะคะ มันจะเป็นเกลือๆ ตอนแรกก่อนหน้านี้ที่เราเคยกินกับแบบพวกแตงกวากับแครอทมันอร่อยมากเลยอะตอนนี้เรารู้สึกว่าแบบหลังจากได้ลองสองชีสนั้นไปชีสเนี้ยคือเป็นรสชาติที่เบาที่สุดนะคะ That we don't know. Yeah,
Not any kind of French barbecue.
but I smell. Yeah, it smell.
Okay. A bit, not very much.
It's not a little bit. Yeah, I smell it since you opened <laughs> that thing and I thought you fart. มันมีกลิ่นนะคะชีสตัวนี้แต่เขาบอกว่าอันเนี้ยเรียกว่าไม่มีกลิ่นเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบชีสตัวอื่นอ่ะมันจะกลิ่นแรงกว่านี้ แต่ตอนที่เขาเปิดขึ้นมาเราก็นึกว่าเขาตดเลยอ่ะ มันแบบกลิ่นมันออกมา เราเป็นคนจมูกดีด้วยแหละ แต่ว่ามันจะแบบกลิ่นเบาๆ กลิ่นเบาๆ แต่เป็นกลิ่นเหม็นอะกลิ่นเหม็นเบาๆ ขม ขมกว่า ขมกว่าอันที่สองที่ลองไป เดี๋ยวลองกินกับแครกเกอร์ ขมอ่ะ ไม่ชอบอ่ะ มันยังจะมีความขมติดปลายมานิดหน่อย แต่ไม่แย่ ใส่แยมแล้วทุกอย่างทำให้ชีวิตดีขึ้น มันติดขมนิดๆ มันรู้สึกเหมือนเป็นรสชาติผู้ใหญ่ ขมนิดๆหวานหน่อยๆ ตั้งแต่กินมาที่แบบว่าความผสมกันแล้วรู้สึกว่าลงตัวที่สุดอะก็คือยกให้ตัวนี้นะ มันแบบปนๆกันแล้วมันก็แบบออกมาเป็นอร่อย แต่ว่าอันอื่นอะคือบางอันพอใส่แยมลงไปแล้วแยมมันก็กลบรสชาติหมดทำให้แบบไม่ได้กลิ่นของชีส แต่ตัวนี้ยังได้กลิ่นอยู่ แล้วมันก็กลายเป็นรวมกันแล้วก็ลงตัว แต่ถ้าถามว่ากินเดี่ยวๆแบบไม่ใส่แยมอะอันเนี้ยคือเราให้น้อยสุดเพราะว่ามันขม Gouda cheese. That was a little bit dramatic. Like this เหรอ
Sure. It was a little more dramatic than that.
โอ้ ตัวนี้กลิ่นดีกว่าอีเมื่อกี้มาก อีเมื่อกี้เหม็นมาก ถ้าเทียบกับเนี้ย อันนี้จะเป็นกลิ่นนมนมหอมๆ มีกลิ่นนิดเดียวแต่ว่าหอม It's also better than that. Wait. มันมีความขมนิดนึง แต่ว่าก็ยังมีความเป็นนมอยู่ ขมแบบไม่น่าเกลียด ขมแบบคบเป็นเพื่อนได้
Hmm.
ขมแบบกินไปแล้ว ไม่รู้สึกว่า อ๋อ ไม่อยากกินอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบนั้น Next ถัดมานะคะ What is this cheese?
This one is blue cheese.
Blue cheese. เหม็นน่ะ <laughs> Blue cheese หรือว่าชีสเน่านะคะทุกคน กลิ่นมันยังเน่าเลยอะ Is it eatable?
Maybe.
Can you taste it first? Please give me just a little tiny piece. ทุกคนดูความเน่าของมัน เห็นป่ะว่ามันจะมีความแบบดำๆค้ำๆอยู่อะ Is it really rotten?
Yeah.
And it looks like something's out there.
Yeah, there is.
ไม่อยากกินเลยอ่ะ I don't wanna eat อ่ะ Blue cheese. อ๋อ กลิ่นมันเหมือนปลาตายอ่ะทุกคน At first it was good, and then it was bad, and then it's back to good again. นี่ว่ารสชาติมันไม่ได้แย่มาก แต่สิ่งที่ทำให้มันแย่คือกลิ่นมัน มีความขมปนอยู่กับความเค็ม แล้วมันก็อร่อยนะ แต่ต้องกลั้นหายใจกินอะ
Hmm.
<laughs> ถ้าเกิดว่ากลั้นหายใจกินแล้วมันก็อร่อย คือถ้าเลี่ยงความเหม็นของมันได้ รสชาติมันไม่ได้แย่ อร่อยกว่าอีตัวเนี้ย อีตัวเนี้ยสุดท้าย Okay, so which one you like the most?
The blue cheese.
Did you just say the blue cheese?
No.
What do you like the least?
I mean, the cottage cheese doesn't really belong here. It's like a healthy cheese. Other ones are very fatty.
Oh, I see. This is like the most plain one.
Yeah.
Oh, the cottage cheese. If you're not included the cottage cheese.
Maybe the brie, it's kind of eh.
Okay, it's like our rank is switching. <laughs>
You like the plain ones?
Yeah. ใครเคยกินชีสตัว